กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับกับช่วงสุดท้ายของรายการถอดรหัสกรรมคุณผู้ชมครับอีกประมาณ10
ค่ะ
นาทีที่คุณจะสามารถที่จะส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและสิ่งที่คุณอยากจะรู้ให้อาจารย์ฮั่นนะครับได้ชี้แนะชี้แก้แนะแนวทางการแก้ไขปัญ่หาของตัวเองตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวการงานการเงินต่างๆอาจารย์สามารถที่จะชี้และก็แนะให้คุณผู้ชมได้นะครับอยู่กับอาจารย์ฮั่นเช่นเคยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ใช อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้น้องนุกได้เขาแอบไปถามอาจารย์หลังไม
แอบนะคะ
ค์
เราอยากจะรู้นะคะว่าศาสตร์ที่อาจารย์ดูเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
อ่าฮะ ครับ
มาจองครับ
มาจองคล้ายๆกับเกมที่เราเคยเล่นในคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
มาจอง เหมือนชื่ออาจารย์นะครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ฮั่นมาจอง
จามอง จามอง
จามองนั่นเป็นหนัง
จามอง
สลับกันไง
เกาหลีครับ
อ๋อเป็นเกาหลี
<laughs> เป็นหนังเกาหลี
อ่า
อาจารย์ in trend นะ
เออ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 
<laughs> จา
อ่า
อ่ะเอาเป็นว่าอาจารย์ไม่เพื่อไม่การไม่เสียเวลาคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับดู
มองกับมาจองครับผม
SMS ต่อเนื่องเลยครับอาจารย์
อืม เลยดีกว่านะคะ
ครับผม
ครับคนแรกเลยฮะน้องนุ๊ก
เริ่ม คนแรกนะคะชื่อนางขจรเมียงอารมณ์ค่ะเกิดวันพฤหัสบดีนะคะที่
ครับ
22 ธันวาคม 2509 ปีมะเมียค่ะอยากถาม
ครับ
ครับ
เรื่องการค้าขายค่ะ
การค้าขายนะครับ
อืม
อันเนี้ย
วิธีการดูของอาจารย์นะเดี๋ยวขอ
จริงๆจาก
อ่า
อนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับอาจารย์จะตั้งจิตนะครับเพื่อที่จะส่งถึงกับคุณขจรนะครับอาจารย์ไม่ได้แบบอยู่ๆแล้วอาจารย์มาจับเองโดยตรงนะฮะคืออาจารย์จะตั้งจิตว่าเป็นตัวแทนในการจับเพราะเนื่องจากอาจารย์ขอทั้งวันเดือนปีเกิด
ค่ะ อ่า อ่า ใช
จะได้ให้เสียสิทธิ์เขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วคนนี้คือคนนี้อาจารย์
่ อืม
ใช่ครับ
เป็นตัวแทนในการจับเท่านั้นเองครับ
ก็คือจะ
ค่ะ
จับนั่นแหละวันเดือนปีเกิดเป็น
อืม
ฮะเป็นที่ตั้ง
นะครับเป็นเลือกแทนให้
เพื่อจะสื่อตรงกันนะฮะ
ใช่
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วจากวันเดือนปีเกิดจะเห็นอะไรอยู่คร่าวๆอยู่
ครับ
อืม
ไอ้ไพ่นี่เป็นตัวแบบว่า ชี้ชัดลงไปเลย
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
ถ้าผมดูโหราศาสตร์จีนจากวันเดือนปีเกิดบางทีก็ขึ้นดวงหาธาตุ
ค่ะ
ครับ
อื
ประมาณนั้นแต่
ม
อืม
ว่าในสโคปหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันจะมีราศีอะไรบ่งบอกแต่ไพ่นี่อาจจะชี้ชัดขึ้นมาอย่างที่จากที่กี้บอกว่าคุณกระจรเกิด
อืม คุณขจร
ใช่ใช่
วันเดือนปีเกิดเนี่ยครับ09อะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือ ในลักษณะของพื้นดวงปีเดือนนี่มันจะเป็นธาตุที่มันขัดแย้ง
อืม
อืม
มันแน่นอนเลยถ้าถามอาชีพปุ๊บมันรู้อยู่แล้วเลยว่าในพื้นดวงของคุณกระจรเนี่ยมันจะ มีความขัดแย้งเพราะฉะนั้นอาชีพอ่ะมันจะต้องเป็นอาชีพที่มัน
อืม
มีพลังธาตุขัดแย้งผสม
ครับ
หรืออาชีพที่แตกต่าง
ค่ะ อืม
ไพ่ชี้ชัดเลยเนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บ3อันนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงแล้วว่าไพ่ตัวความแปลก
อืม ครับ
ความไม่แน่นอนเ
อืม
ค่ะ
พราะผมบอกว่าถ้าถามเกี่ยวกับการค้าขายเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ช่วงนี้ไม่แน่นอนแล้วต้องอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีเขาเรียกว่าไพ่บ่งบอกว่าตัวคุณกระจรมีเขาเรียกครูบาอาจารย์คุ้มครอง
อืม
ลักษณะอย่างนี้ก็คือต้องบูชาไหว้
อืม
ครับ
ค่ะ
ประจำสวดมนต์ประจำสวดให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเป็นประจำแล้ว
อืม
อืม
อาชีพถ้าค้าขายเนี่ย ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคอยช่วยเหลือ
ครับ
แล้วจะเป็นอาชีพที่
อืม
คนเขาทำกันน้อยอ่ะ
ค่ะ
อืม
หรือไม่เลือกที่จะทำ
ครับ
อืม
ประมาณนั้นถ้าค้าขายก็ค้าขายแบบประเภท อย่างมีไพ่อย่างนี้ขึ้นอ่ะผมแนะนำขายแบบของไหว้ก็ได้
อืม
ของบูชาประมาณนั้นอ่ะ
อืม
คุณอาจารย์ถ้า
อ๋อ
หรือ
ดูอยู่นะฮะขออนุญาตชี้จงหน่อยว่าตอนนี้ค้าขายอะไรอยู่
อะไรที่เป็นการกุศ ใช่
อ่า
นะฮะ
การเป็นลักษณะของการ
ขาย
ขายพวกของเป็นการกุศลก็ได้นะ
อ่า ค่ะ
อืม
อย่างซีดีสวดมนต์อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นประเภทแบบไอ้นั่นไปเลยอ่ะแบบว่า
อ๋อ
รีไซเคิลไปเลยก็ได้
อะฮะ
อะไร
อืม
ครับ
ของเก่าอะไรแบบนี้เอามารีไซเคิลหรือค้าขายประมาณถ้าเป็นขายแบบทั่วๆไป
อืม ครับ อืม
อาหารตามสั่งเสื้อผ้าอะไร
ครับ
ตรงนี้
อืม
ก็ต้องคล้ายๆแบบอยู่ใกล้ๆใกล้ๆที่แรงๆอ่ะ
อืม
อื
ค่ะ
แล้วต้องไหว้สวดมนต์ประจำนะจะ
ม
อ่า
ขายได้ดีมากเลย
อะฮะ
ถ้าขายอาหารอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ก็ อาจจะเป็นสมุนไพรก็ได้
ครับ
อ่า
เน้นที่แบบว่าออกไปไม่อาหารตามสั่งธรรมดาอาจจะเน้นแบบว่าประเภทสมุนไพรไปเลย
อ่ารักษาสุขภาพ
อืม
ใช่
ครับ
ดูแลสุขภาพด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่มีที่มันแตกต่างไปเลย
อืม
อ่า
ตรงนี้อาจจะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรนิดนึง
นิดนึงเนาะ
นี่
ใช่ครับ
อืม
นะครับคุณขจร
หรือว่าเสื้อผ้าก็เป็นเสื้อผ้าแบบว่าอาจไม่ใช่แฟชั่นนะ
ค่ะ
อ
อือ
อาจ
า
ฮึ
เป็นประเภทแบบว่าอี
อีกแนวหนึ่ง
กแนวหนึ่งไปเลยอะ
อืมนะครับ
อืม
เสื้อผ้าเก่าโบราณอะไรอย่างนี้ก็ได้
ครับอืมนะฮะ
นะครับ
อืม
ต่อมาเลยครับอาจารย์ครับคุณประภัสสรนุ้ยคงครับวันที่5เดือน8
ค่ะ
32ครับปีมะเส็งเมื่อไหร่จะได้งานครับ
เมื่อไหร่จะได้งานนะ เดือน8เดือน8กรกฎาคม
ครับ
ก็เดือนอีก2เดือน ไอ้32นี่ ปีมะเสง ใช่ ช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยจะกำลังวุ่น
ครับ
มีกิจการทางบ้านหรือเปล่าถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้อาจจะช่วยกิจการทางบ้านไปก่อน
อืม
ไพ่ขึ้นจะเป็นธาตุไม้ทั้ง3อันเลย
อืม
ธาตุไม้
เกี่ยว
ค่ะ
ครับ
ธาตุไม้การเดินทางการติดต่อการสื่อสารถามว่าเมื่อไหร่ผมว่าอยู่ในช่วงของปลายปลายปีเป็นถึงต้นปีนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าช่วงนี้ยังไม่มีงานเมื่อไหร่จะได้งานเพราะว่า
อืม
มันจะไพ่ตัวแรกมันวุ่นๆตรงนี้มัน
อืม
อืม
ตีไปเลยเดือน9ลงไปแต่ตรงนี้หมายถึงลักษณะของธาตุน้ำการเดินทางตรงนี้เป็น
ค่ะ
อืม
ไพ่เริ่มต้นไอ้ตรงนี้จะเกี่ยวข้องเกี่ยวน้ำสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย
ครับ
แล้ว
อืม
ไพ่สามอันนี้จะลักษณะของการ ติดต่อ
อืม
ค่ะ
ประสานงานเขาเรียกว่าการ
อือฮึ
ติดต่อคนละฝ่ายเมื่อฝ่ายหน้าที่
อืม
ซึ่งเป็นจะต้องเป็นคนกลาง
ครับ
ระหว่างสองฝักสองฝ่าย
อืม ค่ะ
อืม
ประมาณนั้นน่ะแต่เราถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้มันเหมือนเวลาช้านิดนึง
นะฮะ อ๋อปลายๆปี
อืม
เข้าใช่เข้าสู่ฤดูหนาว
ต้นปีหน้า ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นก็คงจะอยู่ในช่วงของปลายปี
อืม ขออีกนิดครับอาจารย์ครับเขาบอกว่าแขนที่เป็นอยู่จะหายไหมครับอาจารย์เรื่องสุขภาพครับ
ค่ะ
แขนที่เป็นอยู่จะหายไหม
ครับ
จริงตรงนี้บอกว่าหายช้านิดนึงนะ
อา
ค่ะ
แต่หายนะไพ่ตรงนี้แล้วก็อย่าทำงานหนักหรืออะไรที่มันจะเป็นผลกระทบต่อ
ครับ อืม อืม ครับ ตอนละ
ต่อสุขภาพแขนที่เป็นอยู่
ครับ โอเค
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นหรืออะไรนะเพราะว่าไพ่3อันตรงนี้มันจะบ่งบอกได้เหมือนกันตรงนี้ก็บ่งบอกเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเส้นเกี่ยวกับเรื่อง
อ่ะ
เส้นประสาทหรืออะไรตรงนี้
ครับ
อืม
โอเคครับอาจารย์ครับเวลากำชับนะฮะผมขอ
นิดนึง
ค่ะ
คนสุดท้ายครับคุณชมพัฒน์ครับเกตเผือกครับ13
ค่ะ
สิงหา16ผู้หญิงถามเรื่องการเงิน และก็งานทิศทางในการจะไปทำงานเพราะว่าเขากำลังจะไปทำงานที่ไต้หวันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
เรื่องการเงินด้วยเหรอครับ
ครับเอาเป็นว่าการงานที่จะเดินทางไป
เอาการงาน
การงาน
ทำงานที่ไต้หวันเป็นยังไงบ้างนะฮะ
เหนื่อยนิดนึงนะแต่ได้ทำดี
ค่ะ
พยายามใช้ความสามารถของตัวเองสูง
ครับ
แต่เจ้านายค่อนข้างจะเคี่ยว
ค่ะ
นะเพราะไพ่ตรงนี้ต่างถิ่นต่างแดนแล้วเขาค่อนข้างที่
จะเคี่ยวหน่อย
จะเคี่ยวนิดนึงจะ
อืม
ครับ
เหนื่อยนิดนึงนะแต่เราสามารถ
อืม
ทำงานได้
ที่จะ ทำงานได้
ค่ะ
นะครับไพ่สีเขียวขึ้น
นะฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอาจารย์ฮั่นได้ดูกับ
อย่างดีนะ
SMS ที่หลายๆคนอาจจะส่งมานะครับแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีด้วยครับที่ผู้ชมทางบ้านในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับได้โทรมาเพื่อที่จะมาขออาจารย์ดูสดๆกันในสตูดิโอเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ